สวัสดีครับ ก็เจออาจารย์ณัฐนะครับอาจารย์ณัฐวุฒิขานผู้เขียวจากเพจ Gifted Math นะครับนะครั้งนี้ก็มาวิเคราะห์ข้อสอบที่อาจารย์ณัฐได้โพสต์ลงไปใน EP ที่ 7 ครับผมนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีวงกลม นะครับซึ่งเป็นทฤษฎีวงกลมนะครับอ่ะว่าแล้วมาดูโจทย์กันเลยครับ จากรูปกำหนดวงกลม 2 วงตัดกันที่จุด C และ D นะครับโอเค วงกลมเล็กสัมผัสกับเส้นตรงนะครับPB ที่จุด A นะครับถ้านะครับ PE ยาว 4 นะครับนะ AB ยาว 3 นะครับนะ ถามว่า AE นะครับมีความยาวตรงกับข้อใดอ่ะ AE มีความยาวตรงกับข้อใด ข้อนี้นะครับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่อาจจะกดพอสไว้หยุดแล้วลองคิดนะครับนะอันนี้เป็นสไตล์ข้อสอบที่เป็นข้อสอบเข้าม.4 จัดว่าเป็นข้อสอบที่สวยงามนะครับนะอ่ะ เริ่มต้นอาจารย์ณัฐให้ AE เป็น x AE เป็น x และเหมือนเดิมเรามาวิเคราะห์ว่านะครับเราจะใช้ทฤษฎีอะไร นะครับมาช่วยนะครับจากที่อาจารย์ณัฐโพสต์นะครับสรุปเนื้อหาไปอ่ะทวนเล็กน้อยนะครับ เราจะสังเกตทฤษฎีข้อที่ 10 กับ 11 มันมีทั้งอะไรครับมันมีทั้งข้อ 10 ก่อนนะ เส้นสัมผัส นะครับ แล้วก็ลากไปผ่าวงนะครับแปลว่าอาจารย์ณัฐมองวงกลมเล็กเห็นไหมนะครับมองกลมเล็กลูกนะครับนะมีเส้น PA สัมผัสถูกปะแล้วก็เส้น PD ไปตัดนะครับวงกลมเล็กที่จุด C แล้วก็จุด D เห็นไหมครับแต่ถ้าเราสังเกตนะครับวงใหญ่ก็ข้อ 11 เลยพาดผ่าวงทั้งคู่ถูกไหมครับก็จะได้ว่าสั้นคูณยาวเท่ากับสั้นคูณยาวตามที่อาจารย์ณัฐเคยบอกไป นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ณัฐก็กำหนดให้ด้านนะครับ PC เนี่ยเป็น Z แล้วกันส่วน DC เป็นC คือจุดนี้นะตามข้อมูลที่โจทย์บอกอันนี้ให้เป็น Y อันนี้ให้เป็น Z นะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับก่อนอื่นอาจารย์ณัฐใช้ power of point นะครับก็ข้อ 10 กับ 11 เนาะ นะครับเบื้องต้นมองอะไรก่อนครับนะเบื้องต้นอาจารย์ณัฐมองไปที่นะครับอ่ะ ตัวนี้ครับผมนะPA กำลังสองข้อ 10 นะ PA กำลังสองจะเท่ากับนะครับ PC คูณ PD นะครับ โอเคนะมองออกเนาะนะครับก็คือ PA กำลังสองก็ x บวก 4 ยกกำลัง2นะครับจะเท่ากับนะ สั้นก็คือ PC ครับ Z คูณยาวก็คือ Z บวก Y เป็นสมการที่ 1 ครับผม step ที่ 2 อาจารย์ณัฐมองใหม่นะครับมองวงกลมใหญ่นะครับก็คือมีเส้นจากจุดนี้จุด P ลากไปเนาะไปตัดวงกลมใหญ่ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้อะไรลูกนะครับสั้นสั้นคือนะครับ นะ สั้นคือ4นะตรงนี้นะ4นะ ครับและ4คูณยาวก็เป็น4บวก x บวก3นะครับก็เป็น x บวก7นะครับนะเท่ากับสั้นก็คือ PC นะครับก็คือ z นะครับคูณยาวยาวก็ต้องเป็น z บวก y นะครับ นะเป็นสมการที่2นะครับ นะใช้ power of point ก็น่าจะหลุดนะครับได้ไม่ยากซึ่งนะครับต่างก็เท่ากับ z คูณ y บวก z นะครับนั่นก็คือสมการที่1และสมการที่2เนี่ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จับเท่ากันเลยอ่ะ x บวก4กำลัง2เรากระจายมาด้วยนะครับได้ x กำลัง2บวก 8x นะครับบวก16เท่ากับ4คูณเล็บ x บวก7อาจารย์ณัฐก็กระจายเข้าไปเป็น 4x บวก28นะจะได้ x กำลัง2บวก 4x นะครับ 4x ลบ12เท่ากับ0นะครับ นะเราก็แก้สมการนะครับ หาค่า x ออกมาก็ไปแยก factor เนาะจะได้ x บวก 6x ลบ2นะครับ นะดังนั้น x เท่ากับลบ6กับ2แต่ว่า x เป็นความยาวด้านก็จะเป็นค่าบวกนะครับดังนั้นสรุปก็คือว่าด้าน AE ครับก็คือยาวเท่ากับ2หน่วยนั่นเองนะครับก็ตอบข้อขอไข่นะครับ นะก็ตอบข้อขอไข่ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับนะเหมาะสำหรับที่จะเตรียมตัวสอบเข้าม.4 นะในเรื่องทฤษฎีวงกลมนะครับถ้าออกให้โดยใช้ power of point นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆทฤษฎีวงกลมทั้ง16ทฤษฎีเนี่ยนะครับเราก็น่าจะคล่องแล้วนะครับพร้อมที่จะสอบแล้วครับผมนะครับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่อาจารย์ณัฐฝากให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้อาจารย์ณัฐด้วยครับผมในช่อง YouTube ของอาจารย์ณัฐเองนะครับจะได้นะครับเฉลยใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้สวัสดีครับ